สวัสดีค่ะ แล้วก็พบกันใน Channel Make It Simple นะคะครั้งนี้เราก็จะอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่ควรทำแล้วก็ไม่ควรทำในประเทศมาเลเซียนะคะ เรามาเริ่มที่สิ่งที่ควรจะทำนะคะ ก็มีทั้งหมด 10 ข้อก็คือ ข้อที่ 1 คนมาเลเซียโดยทั่วไปจะกล่าวคำว่า Selamat datang เมื่อพบปะกัน 2. ชาวมุสลิมจะทักทายกันว่าซาลาม แล้วก็ยื่นมือทั้งสองข้างมาแตะมือของอีกฝ่ายหนึ่ง ชาวอินเดียมาเลจะทักทายกันด้วยการประนมมือไว้ที่ระดับอก แล้วก็กล่าวคำว่า Namaste ชาวจีนมาเลเซียจะทักทายกันด้วยการประนมมือเช่นเดียวกับชาวตะวันตก ข้อ 5 นะคะ ชาวอินเดียในมาเลเซียจะรับประทานอาหารด้วยใบตองนะคะ ก็คือเมื่อรับประทานอาหารเสร็จตามมารยาทที่ดีเนี่ย เขาจะต้องพับใบตองที่มุมด้านขวาบนทั้งสองข้างเข้าหาตัว เพื่อแสดงความขอบคุณ 6. สังคมชาวมาเลเน้นความสุภาพและก็ความเกรงใจค่ะ ข้อ 7 นะคะก็คือเวลาที่เราจะรับของเนี่ยเราควรจะใช้มือขวาหรือรับด้วยทั้งสองมือค่ะ ข้อ 8 นะคะ เวลามอบนามบัตรให้กับชาวมุสลิมควรที่จะใช้มือขวาถือนามบัตรแล้วก็ใช้มือประคองข้อศอกด้านขวานะคะ ข้อ 9 ค่ะ ควรปฏิบัติตามกฎระเบียบแล้วก็ข้อห้ามทางศาสนาของศาสนาอิสลามนะคะ ข้อ 10 ก่อนเข้าบ้านก็คือจะต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ โดยที่หากต้องการถ่ายรูปควรขออนุญาตก่อนทุกครั้งด้วยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูสิ่งที่ไม่ควรทำกันบ้าง ข้อ 1 ไม่ควรจะถามนามสกุลของชาวมุสลิมมาเลนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะใช้คำว่าบิน ซึ่งแปลว่าลูกของตืดๆแล้วก็จะตามด้วยชื่อของบิดานะคะ ข้อ 2 ไม่ควรจะแตะศีรษะของคนมาเล ข้อ 3 นะคะ ไม่ควรจะใช้มือซ้ายในการหยิบของหรือว่าส่งของให้กับคนมาเล ข้อ 4 นะคะ ในการที่จะให้ของขวัญกับคนมาเลสิ่งของเนี่ยไม่ควรจะเกี่ยวกับสุนัข หมู แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ข้อ 5 นะคะ คนมาเลเนี่ยถือว่าเท้าเป็นสิ่งที่สกปรกแล้วก็ไม่สะอาด เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะใช้ชี้สิ่งของหรือว่านั่งไขว่ห้างนะคะ ข้อ 6 ควรจะหลีกเลี่ยงการสัมผัสกอดจูบกันในที่สาธารณะ เพราะว่าไม่เหมาะสมนะคะ ข้อ 7 นะคะ ไม่ควรยืนล้วงกระเป๋าหรือว่าเท้าสะเอวขณะสนทนากับคนมาเลเซียค่ะ เพราะว่าเป็นการแสดงออกที่ไม่สุภาพนะคะ ข้อ 8 ไม่ควรชวนชาวมุสลิมมาเลเซียดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เพราะว่าเป็นข้อห้ามทางศาสนานะคะ ข้อ 9 ค่ะ ไม่ควรมอบดอกลีลาวดีให้กับชาวอินเดียมาเล เพราะว่าเป็นดอกไม้ในพิธีศพนะคะ ข้อ 10 ไม่ควรกระทำการใด ๆ ให้คนมาเลเซียรู้สึกเสียหน้าต่อบุคคลอื่น เพราะว่าเป็นการผิดมารยาทอย่างแรงค่ะ ต่อไปเรามาดูที่คำศัพท์ของมาเลเซียกันบ้างนะคะ คำแรกก็คือ Terima kasih แปลว่าขอบคุณค่ะ Maafkan saya แปลว่าขอโทษ Lazat แปลว่าอร่อย Selamat tinggal แปลว่าลาก่อน Ya แปลว่าใช่ Tidak แปลว่าไม่ใช่ Cantik แปลว่าสวย Selamat datang แปลว่ายินดีต้อนรับ และคำสุดท้าย Saya cinta kamu แปลว่า ฉันรักคุณค่ะ